ต่อมาเป็นข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 นี่ ยากเยอะ คนออกข้อสอบออกเอาไว้ได้ซับซ้อนมาก มีกับดักหลายจุดนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบ onet แนวข้อสอบจะคล้ายกับ 9 วิชาสามัญ นะครับ น้องลองมาดูข้อนี้แล้วจะเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้ <coughs> มันลึกลับซับซ้อนได้ขนาดนี้ อ่านโจทย์นะ ให้ A B C เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยม ไม่ได้บอกว่าสามเหลี่ยมอะไรนะครับ มุม A ต้องน้อยกว่ามุม B มุม B ต้องน้อยกว่ามุม C โดยที่ tan A คูณ tan B คูณ tan C ได้เท่านี้ tan B บวก tan C ได้เท่านี้ พิจารณาข้อความว่า กอไก่ tan C มีค่าเท่านี้ ขอไข่มุม C มีค่าเท่านี้ สรุปง่ายๆคือให้หา tan C กับให้หามุม C ครับ เข้าใจนะ อ่ะ ตอนนี้ข้อนี้ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากไอ้สูตร tan B tan A คูณ tan B คูณ tan C เกี่ยวอะไรกับอันนี้ น้องๆดูนะ ก่อนอื่นเราต้องพิสูจน์สูตรให้เป็น ถ้าจำได้ใช้ได้เลย แต่ถ้าจำไม่ได้น้องต้องรู้ครับ เนื่องจากว่า เรามีสูตร tan A บวก B นะฮะมาเท่ากับอะไรครับ tan A บวก tan B นะครับ ส่วนด้วย 1 ลบ tan A คูณ tan B ดูนะฮะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไร เริ่มสูตรนะ ครูย้ายส่วนตัวนี้มาคูณฝั่งนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราต้องการพิสูจน์สูตรอะไรพวกนี้ เราจะต้องใช้เงื่อนไขของสามเหลี่ยมด้วย นั่นก็คือน้องจะต้องรู้ว่ามุม A บวกมุม B บวกมุม C ครูยังไม่ย้ายแป๊บหนึ่งครับ เท่ากับ 180 องศาถูกไหม เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าครูย้ายมุม C ไปมุมหนึ่ง ก็คือ 180 ลบ C เท่ากับ A บวก B แล้วครูก็ใส่แทนลงไปทั้งสองข้าง นะครับ เป็นแทนของ 180 ลบ C น้องๆครับ แทนของ 180 องศาลบ C ได้อะไรจำได้ไหม มันจะได้ค่าลบนะครับ อยู่ควอดแรนต์ที่ 2 ได้ค่าลบของแทน C โอเคไหมครับ ฉะนั้น tan A บวก B จะต้องเท่ากับลบ tan C อันนี้คือเงื่อนไขภายในสามเหลี่ยมใดๆ ที่ A บวก B บวก C ต้องได้ 180 นี่ครูกำลังพิสูจน์สูตรภายในสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นครูจะเอาตรงนี้มาแทน ครูก็จะได้ว่าลบ tan C เท่ากับอันนี้นะ tan A บวก tan B ส่วนด้วย 1 ลบ tan A คูณ tan B โอเคนะฮะ จากนั้นครูย้ายส่วนไปคูณฝั่งนี้ เอาลบ tan C คูณเข้า ก็จะได้อะไรครับ ลบ tan C เอาลบคูณเข้ามาก็เป็นบวก tan A คูณ tan B คูณ tan C นะ ย้ายส่วนไปคูณ ฝั่งขวาจะเหลือ tan A บวก tan B เห็นไหมครับ จากนั้นน้องๆก็ย้ายลบ tan C ไปไว้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ tan A บวก tan B บวก tan C ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ tan A คูณ tan B คูณ tan C น้องๆเห็นอะไรไหม อันนี้เป็นการพิสูจน์เอกลักษณ์ให้ได้มาเอกลักษณ์ซึ่งสวยงามนะครับ ซึ่งสวยงามมากคือ เอา tan 3ตัวคูณกันจะมีค่าเท่ากับ tan 3ตัวบวกกัน ถ้าน้องจำอันนี้ได้ใช้ได้เลยครับในข้อนี้ แต่ถ้าจำไม่ได้จบฮะ คือทำไม่ได้แน่นอน และสูตรนี้ถามว่าเคยเห็นมาไหม มันมีอยู่ในหนังสือเรียนของกระทรวงศึกษานะครับ ครูก็จะกำลังจะบอกว่าข้อสอบมันไม่ได้เกินหลักสูตร แต่ว่าน้องๆต้องเข้าถึงจริงๆ ถ้าเราได้สูตรนี้มาแล้วมันจะเป็นยังไง โจทย์บอกว่า tan A คูณ tan B คูณ tan C นะฮะ มันมีค่าเท่ากับ3บวก2รูท3เห็นไหม โจทย์บอกมาแล้ว งั้นครูก็เอาตัวนี้มาแทน ก็เลยได้ว่า3บวก2รูท3ต้องเท่ากับ tan B บวก tan C มันเป็น2บวก2รูท3เห็นไหม ครูก็เอาตัวนี้มาแทนตรง b บวก c ฉะนั้นจะเหลือ tan A บวกด้วย2บวก2รูท3เห็นไหมครูก็ย้าย2มาลบกับ3ก็เหลือ1 2รูท3ก็ย้ายไปหักล้างกันหมด ฉะนั้น tan A มีค่าเป็น1 tan A เป็น1มันอยู่ตรงไหนฮะ tan A เป็น1ก็คือ tan 45 กับ tan 225 ถูกไหม เพราะฉะนั้นมุม A มันจะเท่ากับ 45 องศา หรือไม่ก็ 225 องศา แต่น้องๆครับ 225 องศามันคงไม่ใช่สามเหลี่ยมแน่ๆ เพราะสามเหลี่ยมมันแค่ 180 ฉะนั้นตรงนี้เราได้มาก่อนนะว่ามุม A ต้องเป็น 45 องศา นี่คือขั้นที่1เห็นไหมฮะ ยังไม่ใช่ความยากของข้อนี้ นี่คือจุดเริ่มต้น ถ้าเราได้มุม A นะครับเป็น 45 องศา ต่อมาเราเอาค่าของ tan A เท่ากับ 1 ไปใช้อะไรได้ครับ นี่ tan A เท่ากับ 1 เอาไปใช้อะไรได้ <coughs> ดูต่อเลยนะ กลับมาดูที่โจทย์ น้องๆดูตรงนี้ครับ มองไม่เห็นอ่ะนิดนึง นี่นะ ถ้าเกิด tan A เป็น 1 เราก็จะได้ว่าอะไรครับ tan A มันเท่ากับ 1 เราจะได้ว่า tan ตัวนี้ไปเป็น 1 ก็คือ tan B คูณ tan C จะต้องเท่ากับ 3 บวก2 root 3โอเคไหม tan B คูณ tan C เป็น3บวก2 root 3เก็บไว้ อันนี้อันที่ 1 กับอีกสมการหนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าอะไรครับ tan B บวก tan C tan B บวกกับ tan C จะต้องเท่ากับ2บวก2 root 3น้องจะเห็นว่า2สมการนี้มี2ตัวแปร อันหนึ่งคูณกันได้3บวก2 root 3อันหนึ่งบวกกันได้2บวก2 root 3เห็นไหมครับ เราต้องแก้2สมการนี้เพื่อหาค่าของ tan C จะได้ไปสรุปได้ว่าช้อยกอไก่ถูกไหม ตัวเลือกกอไก่ <coughs> ตอนนี้เราจะแก้2สมการนี้แหละครับ นะฮะเพื่อให้มันดูง่ายๆหน่อยนะครับครูจะให้เป็น2สมการนี้เป็น a กับ b แสดงว่า a คูณ b ต้องได้อันนี้ อันนี้ก็คือ a บวก b น้องๆไม่เปลี่ยนก็ได้นะ ไม่ต้องแก้ก็ได้นะ แต่อันนี้ครูทำเพื่อให้มันดูง่ายเป็น a เป็น b นึกครับ ตรงนี้ต้องนึก เอาแล้ว เลขอะไรที่คูณกันแล้วได้อันนี้ บวกกันแล้วได้อันนี้ โอ้โห น้องครับ มันเป็นอะไรที่ยากมาก ติดไว้ก่อน ติดไว้ในใจ ครูก็บอกว่า อ๋อ มันก็คือรูท3ไง ตรงนี้น้องต้องดูให้ออกว่า ถ้าเราดึงรูท3ออกมา ข้างในจะเหลือรูท3บวก2ถูกไหม รูท3คูณรูท3จะได้3รูท3คูณ2ก็เป็นตัวนี้ เนี่ย จะรู้ได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม นั่นสิ <laughs> จะรู้ได้ยังไงนะครับ แล้วน้องลองเอาตัวที่คูณกันเนี่ยมาบวกกันสิ มาบวกกันสิ บวกกันแล้วได้อันนี้ไหม2ก็อยู่ตรงนี้รูท3บวกรูท3ก็เป็น2รูท3เห็นยัง ฉะนั้น a กับ b มันควรจะเป็น2ตัวนี้ถูกไหม เนี่ยคูณกันแล้วได้อันนี้บวกกันแล้วได้อันนี้ นะครับก็แสดงว่า2จำนวนนี้ a มันควรจะเป็นอันใดอันหนึ่งนะครับสมมุติถ้าเกิดว่า a เป็นอันนี้ก็ได้ b ก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้า a เป็นอันนี้ b ก็จะเป็นอันนี้ ทันไหมครับ ยุ่งยากนะอ่ะ ถ้าเกิดครูทำต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นการแทนค่าย้ายข้างอะไรดูวุ่นวายสมมุติน้องๆมองตรงนี้ออกได้แบบนี้โอเค มันคือ ถ้า a เป็น tan b แล้วเป็นรูท3กรณีที่1ครูจับคู่ให้นะ กรณีที่1ถ้า a นะครับเป็น tan b แล้วไปเท่ากับรูท3 tan อะไรได้รูท3ฮะ b ก็จะต้องเท่ากับ60ถูกไหม tan 60โอเคไหมครับ จริงๆแล้ว tan b เป็นรูท3มีอีกที่หนึ่ง อยู่ที่ไหนเอ่ย tan b เป็นรูท3มันก็จะอยู่อีก quadrant หนึ่งซึ่งมุมมันก็จะเยอะ นะครับ แต่ตรงนั้นยังไม่ต้องสนใจน้องๆครับ ครูถามว่าถ้า b เป็น60เมื่อกี้ a เป็นเท่าไหร่นะ a เป็น45คำถามคือ c จะเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้า a เป็น6ถ้ามุม b เป็น60มุม a เป็น45บวกกันมันได้105 c จะต้องเป็น75ถูกไหมฮะ เพราะว่ามุมภายในสามเหลี่ยมจะต้องได้180กรณีที่2นะ ถ้าสมมุติว่าตัว a นะครับตัว a ไปเท่ากับตัวนี้ ตัว a ก็คือ tan b ถูกไหม ไปเท่ากับ root 3บวก2ปัญหาแรกคือน้องๆไม่รู้เลยว่า b จะเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมครับแต่น้องๆก็จะไปสรุปอีกอันหนึ่งว่า งั้น b ก็ต้องเป็น root 3แทนถูกไหม เห็นไหมครับ คือตัวนี้ไม่รู้แต่อีกอันหนึ่งอ่ะมันเป็นคู่กันไง น้องๆก็ต้องรู้ว่าโอเคถ้า a เป็นตัวหลัง b ต้องเป็นตัวหน้า งั้นถ้าเกิด tan c เป็น root 3น้องๆก็จะสรุปว่า c นั้นเป็น60ในขณะที่ a เป็น45ถูกไหมฮะถ้างั้น b จะเป็นเท่าไหร่ครับ b ก็ต้องเป็น75ถูกไหม แล้วน้องจะเลือกอันไหนครับเลือกอันไหนนะครับเนื่องจากว่าโจทย์บอกมานะครับว่ามุม A ต้องน้อยกว่ามุม B และน้อยกว่ามุม C ทันไหมอ่ะมาสังเกตกรณีที่ 1กรณีที่ 1 นั้นมุม A เป็น 45 น้อยกว่ามุม B ไหมมุม B เป็น 60 น้อยกว่ามุม C ไหมถูกนะครับส่วนกรณีที่ 2 มุม A เป็น 45 น้อยกว่ามุม B มุม B เป็น 75 น้อยกว่า C ไหมไม่ใช่เห็นไหมครับสิ่งที่เขาให้มาให้เพื่อเอามาคัดเลือกนะครับฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้นะครับว่า tan A คือ 45 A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  มุมเดียวคือ 45 B คือมุม 60 และ C คือมุม 75 นะครับน้องๆครับมุม 75เราอยากจะทำเป็นข้อขอไข่แต่ข้อขอไข่มันคือระบบเรเดียนดูครับถ้ามันเป็นระบบเรเดียนเราทำไงเอ่ยเราก็ต้องแปลงตัวนี้ให้เป็นเรเดียนนะครับโดยการคูณนะฮะคูณด้วยพายส่วน180นี่คือการแปลงมุมองศาให้เป็นเรเดียนนะอ่ะก็ตัดทอนกันออกมาปรากฏว่า c มันก็จะได้5พายส่วน12นะฮะ5พายส่วน12แสดงว่าข้อขอไข่นั้นมาแล้วนะครับข้อขอไข่นั้นถูกแล้วนะ c มันเป็น5พายส่วน12จริงๆด้วยข้อขอไข่ถูกครับเหลือข้อกอไก่ครับ tan c เป็นเท่าไหร่จะรู้ได้ไงเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เรารู้มาว่า tan b มันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ tan b นี่นะมันควรจะเป็นรูท3เห็นไหมเราหาไว้แล้วอะถ้าสมมุติว่าครูเอาไปแทนนะฮะเนื่องจากว่า tan b บวก tan c โจทย์เขาให้มาว่า 2 บวก2รูท3ถูกไหมฉะนั้นถ้าครูแทนตัว tan b ลงไปแทนว่าเป็นรูท3ปั๊บแล้วก็บวก tan c เห็นไหม เราก็ย้ายรูท3ไปลบกับ2รูท3เพราะฉะนั้น tan c จึงมีค่าเป็น2บวกรูท3เราก็กลับไปดูนะฮะกลับไปดูข้อกอไก่ถูกไหมเอ่ย กอไก่ก็คือ tan c เป็น2บวกรูท3เห็นไหม ก็ถูก นะครับ สรุปก็คือกอไก่ก็ถูกขอไข่ก็ถูกตอบข้อที่1นะฮะ อันนี้เป็นการคิดแบบย่อ นะครับถ้าคิดแบบเต็ม ยาวมาก ทวนอีกรอบหนึ่งนะ นี่เราทำอะไรมา10กว่านาที เขาให้ ABC เป็นมุมในสามเหลี่ยม นะครับแล้วครูก็เลยรู้ว่า ABC บวกกันต้องได้180มุม A ต้องเล็กมุม B ต้องอยู่ตรงกลางมุม C ต้องใหญ่ ให้เงื่อนไข tan A tan B tan C มา โอเคนะต้องการหา tan C ครูก็เลยบอกว่างั้นครูพิสูจน์ก่อน A บวก B บวก C เนี่ยมันได้180นะฮะตรงนี้ครูแค่พิสูจน์ขึ้นมานิดนึง ย้าย C ไปลบกับ180แล้ววาง tan เข้าไป2ข้าง tan 180ลบ C ได้ลบ tan C ตรงนี้ไปดูเรื่อง co-function นะครับ ทำไม tan 180ลบ C ได้ลบ tan C ไปดู co-function ได้อันนี้ปั๊บครูเริ่มใส่สูตร เป็นลบ tan C เท่ากับชุดนี้ย้ายข้างคูณเข้าย้ายข้างอีกทีหนึ่งได้อันนี้ พอได้อันนี้ปั๊บอ่ะจบ ได้มุม A พอลองได้มุม A ปั๊บ เอากลับมาแทนตรงนี้ นะครับมุม A เป็นอย่างนี้ พอได้มุม A แทนลงไปใน tan B tan A tan B tan C ปั๊บมันก็จะเหลือ A มุม B กับมุม C เท่ากับอันนี้ เพราะว่า tan A เป็น1ครูก็ให้ตัวนี้เป็นตัว A ตัวนี้เป็นตัว B แล้วก็ได้อย่างนี้ปั๊บอีกสมการหนึ่งโจทย์ตั้งมาให้ครูมองว่า อันนี้คือ A คูณ B ได้อันนี้ A บวก B ได้อันนี้ก็นึก อันนี้ใช้นึก ถ้าน้องๆไม่นึกจะเกิดอะไรขึ้น น้องๆต้องแก้สมการโดยเอาอันนี้ไปแทนอันนี้เกิดสมการกำลังสองแยก2วงเล็บเข้าใจไหม ซึ่งสุดท้ายจะต้องมาลงเอยแบบนี้ ครูเลยใช้การมองว่าอ๋อ มีอะไรที่คูณกันแล้วได้อันนี้ บวกกันแล้วได้อันนี้ไหมต้องตาดีจริงๆนะครับต้องฝึก พอไล่ว่าอ๋อสองอันนี้เป็นคู่กรณีกัน ก็ลองจับ A เป็นตัวนี้ B เป็นตัวนี้ แล้วก็สลับที่กันอ่ะถ้า A เป็นตัวหลัง B เป็นตัวหน้า ลองผิดลองถูก พอได้มุมออกมา3มุมปั๊บจะรู้ได้ไงว่าอันไหนใช้ได้ครับ ก็ต้องเช็คเงื่อนไขกับโจทย์ ปรากฏว่ากรณีที่1ใช้ได้ ทันไหมพอรู้มุม C ก็ตอบขอไข่ได้ พอรู้ tan B ก็เอามาคำนวณหา tan C ได้ โดยไม่ต้องไปแตกมุมเป็น 45 บวก 30 อะไรพวกนั้น ยุ่งยาก จบนะฮะ ข้อนี้ยากจริงๆนะครับ ข้อสอบ onet เป็นข้อสอบที่ดีมาก เป็นข้อสอบที่ในหนึ่งข้อจะมีความเข้มข้นมาก คือใช้สูตรหลายสูตร ใช้มุมมองหลายแบบ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องฝึกอันนี้ให้ดีๆ ก่อนจะไปทำข้อสอบที่มันยากกว่านี้นะครับ โอเคนะ ก็ลองซ้อมทำดูนะครับ ถ้าเจอข้อยากๆแบบนี้แนะนำให้ทำข้ออื่นก่อน โอเคนะฮะ อ่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนั่งดูอีกรอบหนึ่ง ดูบ่อยๆ ดูซ้ำๆ เดี๋ยวเข้าใจมากขึ้นเอง แล้วก็ดูบ่อยแค่ไหนต้องซ้อมทำให้มากกว่าด้วยโอเคไหมครับ เอาละครับ ข้อนี้ก็ตอบ choice ที่ 1 นะฮะ สวยงาม เป็นโจทย์ที่ดีมากๆ จดเรียบร้อยเนาะ ผ่านนะครับ